ฝ่ายค้านลากบิ๊กตู่ขึ้นเขียงรอถล่ม เป้าหลักทุนจีนสีเทาโยงคนใกล้ชิด เรือหลวงสุโขทัยอับปาง ก้าวไกล ขู่ฟ่อจัดหนักจัดเต็ม ลงชื่อขอถลุง ยี่สิบ แต่คัดเหลือ สิบ แย้มล็อกเป้าทหาร ตำรวจ นายสุรเชษฐ์ ประวิณวงษ์วุฒิ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล กล่าวถึงการอภิปรายรัฐบาลทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้ว่า พรรคก้าวไกลจะมีการประชุมสสพรรคเพื่อสรุปประเด็นและตัวบุคคลที่จะอภิปราย ในวันอังคารนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยเบื้องต้นพรรคก้าวไกล ได้เวลาจากวิปฝ่ายค้านมาทั้งสิ้น สามร้อยสิบห้า นาที โดยมีสสของก้าวไกลแสดงความประสงค์ขออภิปราย ยี่สิบ คนจากจำนวน สี่สิบห้า คน แต่ดูจากกรอบเวลาแล้ว พรรคคงต้องคัดให้เหลือประมาณ แปดถึงสิบ คน เพื่อให้เนื้อการอภิปรายครอบคลุมมากที่สุด โดยยืนยันว่าการอภิปรายครั้งนี้พรรคก้าวไกลจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม ทั้งเนื้อหาและประเด็นการอภิปราย โดยเรื่องที่จะอภิปรายก็มีหลายเรื่องและเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ อย่างเรื่องทุนจีนสีเทาที่ประชาชนสนใจ การอภิปรายก็ต้องมีข้อมูลเชิงลึกเชิงลับมากกว่าที่เป็นข่าวทั่วไป ก้าวไกลจะไม่มีการอภิปรายแบบสร้างวาทกรรม อภิปรายลอยๆ แน่นอน เมื่อถามว่าประเด็นหลักที่จะอภิปรายจะเป็นเรื่องใดเป็นพิเศษ นายสุรเชษฐ์กล่าวว่าที่พอเปิดเผยได้บ้างก็คือเรื่องตำรวจทหาร ถามย้ำว่าจะมีเรื่องทุนจีนสีเทา เรื่องเรือหลวงสุโขทัยอับปางหรือไม่ นายสุรเชษฐ์ตอบว่าประมาณนั้นนายสุรเชษฐ์กล่าวว่าส่วนกรณีหากจะมีการใช้แทคติกการเมืองด้วยการนับองค์ประชุมจนทำให้สภาล่ม การอภิปรายต้องยุติลงนั้น มองว่าการอภิปรายครั้งนี้เป็นการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และเป็นเวทีซึ่งหากฝ่ายค้านอภิปรายอะไร ฝ่ายรัฐบาลก็ฟังและชี้แจงในประเด็นที่อภิปราย ถ้าหากสสฝ่ายรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากจะมาใช้วิธี ไม่อยู่ในห้องประชุมแล้วให้มีการขอนับองค์ประชุมจนสภาล่ม ไม่สามารถอภิปรายได้ต่อ จะไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลเอง หากรัฐบาลฉลาด ต้องไม่ใช้วิธีการแบบนี้ เพราะการอภิปรายครั้งนี้ ประชาชนเขาอยากติดตามฟัง หากรัฐบาลทำให้สภาล่ม รัฐบาลจะเสียหายมาก มีรายงานข่าวว่า การอภิปรายรัฐบาลทั่วไปโดยไม่ลงมติครั้งนี้ มีการเก็งข้อสอบทางการเมืองกันว่า ประเด็นที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายมีเช่น เรื่องทุนจีนสีเทาที่จะอภิปรายพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเป็นประธานกตร.ในประเด็นว่าปล่อยปละละเลยเรื่องดังกล่าว และก่อนหน้านี้ นายรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก้าวไกล เคยออกมาแถลงข่าวเรื่องความเชื่อมโยงของธุรกิจทุนจีนสีเทาในเรื่องการจัดหารถทัวร์ หลังได้ข้อมูลจากนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์มาแล้ว ซึ่งตอนนั้นนายรังสิมันต์โยงถึงหลานพลเอกประยุทธ์ ทำให้คาดว่าสสฝ่ายค้าน จะอภิปรายประเด็นดังกล่าวเชื่อมไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย รวมถึงการอภิปรายเรื่องเรือหลวงสุโขทัยอับปาง ที่จะอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะรมว.กลาโหมที่เกี่ยวข้องโดยตรง แต่คาดว่าพลเอกประยุทธ์จะให้พลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม เป็นผู้ตอบหลักในงานที่เกี่ยวกับกระทรวงกลาโหม เป็นต้น
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการวินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาทรงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ